ไม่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 
ไหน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  ให้พี่ลินเล่นด้วย ให้พี่ลินเล่นด้วยนะ พี่ลินเล่นด้วยนะ โอ้ยตายแล้ว โอ้ย โอ้ยแม่ครัวสองคนมันบ่ไหวเด้ มันบ่ถือกันเด้แม่ครัวสองคนนี่ เฮ้อ ไปอยู่คนละแผนกไปคนสวย คนสวยจ๋า ไปอยู่คนแผนกได้บ่ค่ะ อืมอืมอืม ป้าดบ่ายโมงบ่ายสองแล้ว เปลี่ยนเวลานอนค่ะพี่น้องสองมื้อแล้ว ง่วงหรือยังคะ ออกออก มันจะทอดไข่แล้วลูกอ่ะทอดมา นี่นี่เอากระทะมาตั้งก่อนเอากระทะมาตั้งก่อน เปิดแก๊สก่อน <laughs> แล้วก็ล้างชามตรงนี้นะ ล้างชามตรงนี้นะ เออ
เอา
เอาอะไรออกอะลูก
ไปตรงใจ
อ๋ออันนี้ใส่ไม่ได้เนาะ อันนี้ของหนูมันต้อง เอามีถ่านด้วยเหรอคะ อ๋อมีถ่านด้วยเหรอคะเติมแก๊สด้วยเหรอคะ เฮ้ยมีใส่ถ่านด้วย ฮะ มันต้องใส่ถ่าน เนี่ย มันต้องใส่ถ่านด้วยแล้วก็จะได้เปิดแก๊สได้ โอ้ย
ไม่
หืม
นี่
อ๋อแอปเปิ้ลโอเค
มะเขือเทศ
อ๋อมะเขือเทศเหรอคะ มะเขือเทศ นี่อะไรพี่ลิน
ฟักทอง
ฟักทอง ฟักทองแล้วนี่อะไร อะไร
ไม่รู้
ไม่รู้นี่อะไร
อันนี้แตงโม
แตงโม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 ผมแห้งก่อน เอาผมแห้งก่อน นี่นี่ เอ๊ะเดี๋ยวยายคิดก่อนว่ามันจะประกอบยังไงมันมีอะไรบ้าง โอ้ยเด็กมันมั่วไปหมดเลยตอนนี้ ไม่เห็นอะไรอันนี้เตียงนอนใช่ไหมเนี่ย ฮะ เตียงนอนหรืออะไรเนี่ย โอ้ย ไอ้กระแสเป็นบอกเก่งเนาะ เขาสิเฮ็ดให้หลานข่อยได้บ่ ว่าอย่างนี้ไงใช่ไหมใช่ไหมลูก ไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่
เฮ้ย นี่
อ๋อนี่อะไรนี่ <laughs> ยังวันจันทร์ถึงเสาร์ถามอ๋ออะไรนี่นี่โดนัทค่ะ โดนัทค่ะ อะไรนี่พอนะ คือลูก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 
ไม่
ไม่ไม่ เงินเขาเด็กหน่อยมูนี่อีหลี อ๋อเขาก็เล่น